สุกโอเวอร์โหลด 299 บวกที่ซูกิชิเซ็นทรัลจันทบุรี เรียกว่าคุ้มสุดสำหรับสายปิ้งย่างในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะส่งโปรเด็ดๆ มาเอาใจคนจันทร์กันเป็นแถว วันนี้ถึงคิวของซูกิชิ จุใจแบบจัดเต็มกับปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแท้ๆ จัดเต็ม 299 บวกต่อท่าน ได้ถึง 36 เมนู เสริมทับด้วย 4 เมนูใหม่ รามยอนกิมจิ ปูอัดคิมบับ หมึกเสียบไม้และหมูนุ่มซอสพริกไทยดำ บอกเลยว่าฟินแบบจัดเต็ม ความอร่อยเนี่ยไม่ต้องพูดถึง อร่อยอยู่แล้ว ทุกอย่างคือดี เนื้อสัตว์สด ผักสด น้ำจิ้มนี่ก็ทีเด็ด ส่วนตัวชอบอันเนี้ยที่กำลังจิ้มอยู่ กินกับหมูย่างเนื้อย่างคือฟิน ข้าวผัดกระเทียมนี่ก็เด็ดชอบ หอมมาก เรียกว่ากินเพลินแบบสุดๆ เลยทุกคน แล้วสับ 16 เมนูเนี่ยไม่ได้มีแต่ของคาวนะ ของหวานเขาก็จัดให้คุณแม่ และโปรโมชั่นเนี่ยยังมียาวๆไปถึง 31 พฤษภาคม 2568 นี้เลยนะ เอ้า เร็วอย่ารอช้า สายบุฟเฟ่ต์ต้องมา อร่อยคุ้มครบทุกเจนต้องลอง ไม่ว่าจะเจนไหนก็มาจัดความอร่อยกันแบบไม่อั้น ที่ซูกิชิเซ็นทรัลจันทบุรี บอกเลยนะรีบมาเดี๋ยวกินตามมัดไม่ทันนะทุกคน